นกัน สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็ตามหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่ แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกี่ยงจักเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสารสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ
มา
ย้อนที่เป็นไงงอ
สวัสดีค่ะ
ว้าวไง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 งอ
ไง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 
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธยพร้อมบ่ค่ะคนโสด
เพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะ คนโสดขยับมา
สิพายาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่า
อย่าเศร้าอย่าซึม
ซึม ตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั่นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืม
เป็นคนที่ทิ้งเราไป
คนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมัก เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาวยาวยาวสาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั่นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืม
เป็นคนที่ทิ้งเราไป
คนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัว
ใจมาก สวัสดีค่ะ จิ๊กเสกได้ดังใจนึกนะคะ วันนี้เพราะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่งนะคะ เพราะความสุขคือกุญแจ ไขทุกสิ่งเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าเรา จะคิดอะไร วันนี้ ถ้าเรารู้ว่าความสุขจะเป็นกุญแจไขทุกสิ่งให้กับชีวิตเรา เรา จะมัวเสียเวลา อันมีค่าของเราเนี่ย เพื่อ ไปคิดเรื่องราวลบๆเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเครียดๆกันเพื่ออะไรนะคะ ความเครียดความทุกข์ความผิดหวังการที่เรา มานั่งร้องไห้เสียใจหรือว่าทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้น ที่สำคัญนะคะยิ่งเราเครียดยิ่งเราทุกข์ยิ่งเราเศร้า ยิ่งเราแบบมานั่งร้องไห้มากเท่าไหร่นะคะ ชีวิตเรา ก็จะยิ่งดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาให้เราอีกเพราะ อะไรที่เราคิด อะไรที่เรารู้สึกสิ่งนั้นจะมา ไวมาหาเราไว กว่าเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นทำไม เราจะต้องเอาเวลาอันมีค่าที่เรามีอยู่ณตอนนี้ ไปคิดเรื่องราวที่มันทำให้ชีวิตเราไม่ไปต่อ ให้ชีวิตเราไม่มีทางออก เราลุกขึ้นมา เฮ้ยคิดเรื่องราวที่มันทำให้ เรามีพลังคิดเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกันดีกว่าไหม วันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็น ชีวิตครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้า เราทำงานด้วย ความเครียด ทำงานด้วย ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราไม่มีความสุขอะเรามาทำงานเพราะว่า มันเป็นหน้าที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้าขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำเลยมันเครียด แล้วคุณลองสังเกตดูที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณทำแบบนี้ถูกไหมคุณลุกขึ้นมาเฮ้ยเครียดวันจันทร์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากไปทำงานเลยเราเครียดเราเหนื่อยเราท้อ เงินที่เราหาได้จากงานอะ มันก็ไม่อยู่เขาก็ไม่อยู่กับเรา ได้มาเท่าไหร่ก็หมดให้ได้มา ยังไม่ทันกระพริบตาเลยหายไปแล้วอย่างเงี้ยดีไม่ดีหมดตั้งแต่เรายังไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเงินที่เราได้มาจากความ เครียดความทุกข์อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่อยู่กับเราเงินจะอยู่กับเราได้ก็ต่อเมื่อ เราอ่ะมีความสุขเงินจะอยู่กับคนที่มีความสุขเงินจะอยู่กับ คนที่รักเขาบางทีอ่ะเราได้มาเราได้เงินมาเรารู้สึกโอ้มันไม่พอมันคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขในการที่เราจะมีเงินเลย ไม่ว่าได้มาเท่าไหร่เราก็รู้สึกแบบนี้หมดจริงๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เจอมาแล้วหมดจริงๆ ในครอบครัวก็เหมือนกันถ้าเราอยู่กันด้วยความทุกข์อยู่กันด้วยความแบบ เฮ้ยมันไม่มีความสุขเลยเราไม่ได้รักกันเลยหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่กันไม่ได้นะมันก็จะมีเรื่องละหองแระงองแงงองแงกันตลอดเวลา สู้ เอาเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย คนเราเนี่ยอายุเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยืนยาวเป็นร้อยเป็นพันปีนะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าวันนี้ พรุ่งนี้กับชาติหน้า เรายังได้เจอกันอีกไหม เพราะฉะนั้นนะคะแทนที่เราจะเอาเวลามานั่งง้องแงงง้องแงงงอแง บ่นนู่นนี่นั่น เอาเวลาที่เราเหลืออยู่ที่เรามีอยู่นะตอนนี้ มา บอกรักกันมาพูดสิ่งดีๆมาให้กำลังใจกันมันจะดีกว่าหรือเปล่าลองคิดดูนะคะ ยิ่งเรา ในครอบครัวนะยิ่งเราทะเลาะกันมากเท่าไหร่ยิ่งเรามีปัญหากันมากเท่าไหร่ ความรู้สึกเรามันก็จะยิ่งแย่ลงความสัมพันธ์มันก็จะแย่ตามไปด้วย แล้ว มันจะมีความสุขตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสู้หันมาเฮ้ยอะไรที่มันหนักนิดอะไรที่มันเบาหน่อย อภัยกันได้ก็อภัยกันไป อะไรที่มันไม่ถูกใจอะไรที่มันไม่ถูกหู ก็อย่าเก็บเอามาคิดบางทีคำพูดเราพูดเล่นไม่ได้คิดอะไรแต่คนฟังเอากลับเอาไปคิดมันก็มีเรื่องมันก็มีปัญหากันได้ตลอดเวลานะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าความสุข คือตัวที่จะทำให้เราประสบ ความสำเร็จในชีวิตจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ย ดีขึ้น ทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มีความสุข ความสุขเราไม่ต้องแบบวิ่งหาไม่ต้องไปซื้อ ใช้เงินอะไรเลยแค่เราลุกขึ้นมาบอกตัวเองว่าเฮ้ยเรา มีความสุข บอกตัวเองบ่อยๆวันนี้เราอาจจะยังไม่สุขวันนี้เราอาจจะยังรู้สึกไม่ได้แต่เมื่อเราย้ำกับตัวเองบ่อยๆว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มีความสุขนะเราเป็นคนที่มีความสุขนะเราคือคนที่โคตรของโคตรของโคตรมีความสุขเลยพยายามบอกตัวเองว่าเฮ้ยบอกตัวเองไปทุกๆวันซ้ำๆย้ำๆไปมีเวลาบอกตัวเองเลยเฮ้ยเรามีความสุขเรามีความสุขแล้วก็ลุกขึ้นมายิ้มลุกขึ้นมาเนี่ยอารมณ์ดีทุกวันถามว่าตัวติ๊กเองเนี่ย ปัญหาเยอะแยะนะพูดกันจริงๆเลยเรื่องราวอะไรเยอะแยะความรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถามว่าวันนี้ จิ๊กต้องการ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไงจิ๊กต้องการที่จะให้ชีวิตจิ๊ก ในจุดตรงที่มัน ต่ำเตี้ยเลี่ยดินตรงนั้น ให้ตัวเราลุกทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราเนี่ยลุกขึ้นมายืนได้จิ๊กก็เลยได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไงคะ ผ่านคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตา ทำให้รู้ว่าเอ้ยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ยการที่เราจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงความคิดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราให้ได้ก่อน ถ้าวันนี้ เรายังลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มีความสุข ให้อารมณ์ดี ให้คิดเรื่องราวดีๆไม่ได้ ชีวิตเราก็จะต้องอยู่ที่เดิมซึ่งมันก็สาหัสสากรรจ์พอสมควรเพราะฉะนั้นนะคะ จิ๊กก็เลยลุกขึ้นมาอย่างนี้แหละ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยจิ๊กมันบ้า จิ๊กมันเครียดจนประสาทเสียไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่เป็นไรค่ะในวันที่เรายัง ผลลัพธ์ไม่มากพอณตอนนี้แต่สิ่งที่จิ๊กได้มาจากการเรียนรู้นั่นก็คือการที่จิ๊กจะ รู้สึกดีกับการที่เรายังมีลมหายใจอยู่รู้สึกดีกับการที่วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังมีพ่อแม่อยู่เรายังมีพี่น้องเรายังมีลูกที่น่ารักของเราอ่ะ อยู่กับเราอยู่ยังตื่นเช้ามาเรายังมีงานทำถูกไหมในขณะที่หลายๆคนนะตอนนี้อาจจะถูกออกจากงานไปแล้วหรือว่าถูกสั่งพักงานไปแล้วถูกไหมแต่ว่าตัวเราอ่ะเรายังมีงาน ทำอยู่ เห็นไหม คือถ้าเรามองหาเราก็จะมองเห็นมองทุกอย่างที่เรามี ให้มันเป็นความรู้เป็นความสุขอะที่เรายังมีอยู่ แค่เรายังมีอวัยวะครบ32มันก็เป็นความโชคดีแล้วถูกไหมเห็นไหม แค่เรา มองหาเราก็จะมองเห็น วันนี้ หลายๆคนอาจจะแบบว่า มันมีความสุขไม่ได้เพราะว่า เรายังไม่มีเงินเลยเรายังไม่มีนู่นยังไม่มีนี่เลยจะบอกให้ค่ะว่าถ้าเรารอให้พร้อมแล้วเราถึงสุขคุณไม่มีโอกาสได้สุขหรอกค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่เราก็ไม่พร้อมเมื่อไหร่เราก็ มีไม่ครบมีไม่พร้อมสักที เลือกมีความสุขในสิ่งที่เรามี ในสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ ดีที่สุดค่ะ จริงๆ พอเรามีความสุขแล้วเดี๋ยวสิ่งที่เราไม่มีมันก็จะตามมา เพราะความสุข คือกุญแจไขทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความร่ำรวยความรักความสุขสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้ ถ้าเรามีความสุข เราจะดึงดูดพวกเรื่องราวพวกนั้นเข้ามาในชีวิตเรา ได้มากและเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เริ่มต้น เปลี่ยนแปลงตัวเอง ตอนนี้ เพื่อที่ จะได้รับสิ่งดีๆ ในปีใหม่นะคะ ลุกขึ้นมามีความสุข ลุกขึ้นมาอารมณ์ดี ลุกขึ้นมายิ้ม ยิ้มบ่อยๆ หัวเราะเยอะๆ รู้ค่ะว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้ทุกคนไม่มีใคร เขาเรียกอะไร จะบอกว่าเฮ้ยจะให้มาอารมณ์ดีจะให้มายิ้มอยู่ได้ยังไงในเมื่อ มันมีเรื่องราวแบบนี้ มี สถานการณ์แบบนี้เข้ามาเยอะแยะมากมาย จะบอกให้ยิ่งเราเครียดยิ่งเราทุกข์นะคะ เราจะยิ่งรังสารที่มันทำร้าย สุขภาพตัวเองออกมา แล้วถ้าเกิดว่าเราอะสุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่แข็งแรง ร่างกายเราอ่อนแอปั๊บ เรา จะรับ เชื้อโรคเข้ามาในตัวเราได้ง่ายและเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา เห็นสถานการณ์อย่างนี้ เรายิ่งต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเรานะคะ ให้กับร่างกาย ให้กับจิตใจ ยิ่งเราเข้มแข็ง ยิ่งเราแข็งแรงมากเท่าไหร่ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเราได้หรอกค่ะนะ ถ้าใจเราเข้มแข็ง ถ้าร่างกายเราแข็งแรง รับรองได้ค่ะว่าไม่มีเชื้อโรค ไม่มีอะไรมาทำร้าย ตัวเราได้ คนแข็งแรง สังเกตดูคนแข็งแรงมักจะไม่เป็นอะไร แต่คนที่เป็นอะไรคือคนที่จิตใจและร่างกายอ่อนแอนะคะ บอกได้เลย เชื้อโรคชอบคนอ่อนแอ ทุกอย่าง ทุกอย่างชอบคนอ่อนแอ ถ้าเราทำตัวเราให้มีความสุข ให้เรา แข็งแรง ยืดอกค่ะ ยืดอกเนาะ แข็งแรงดูแลสุขภาพใจ สุขภาพกายเราให้แข็งแรง รับรองค่ะว่าเราจะอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยเนาะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อย่างที่เรารู้กันโควิดไปออกไปทั่ว เราต้องรับผิดชอบ ตัวเรา ถ้าหนึ่งคน รับผิดชอบตัวเอง ทุกคนรับผิดชอบตัวเอง พูดอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปรับผิดชอบใคร รับผิดชอบตัวเอง ก็ออกจากบ้านคุณใส่แมส ถูกไหม คุณล้างมือ พกเจลไว้ จับอะไรที่ไม่นั่น คุณล้างมือ คุณใส่แมสตลอดเวลา คุณจะช่วย อะไรเขาช่วยเซฟ ช่วยรักษาความปลอดภัยได้ระยะหนึ่งนะคะ ช่วยกันนะคะ สำคัญที่สุด เรารับผิดชอบตัวเรา รับผิดชอบสังคมได้ด้วยนะ แมสสำคัญนะคะ ตอนนี้ ในภาวะนี้ต้องใส่ อย่าโกรธคนที่เขาบอกคุณว่าทำไมคุณไม่ใส่แมส ทำไมคุณออกมาจากบ้านแบบนี้ อย่าโกรธเขา เพราะ ทุกคนเขาก็รักตัวเขาเอง ในเมื่อคุณไม่รักตัวเอง คุณก็อย่าออกไปทำให้คนอื่นเขาลำบากใจนะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้คุณออกไปแล้ว คุณใส่แมสไม่ได้ คุณช่วยคนอื่นไม่ได้ คุณก็อยู่บ้านนะ เพราะฉะนั้น ถ้า อยาก จะไปอยากจะใช้ชีวิต คุณก็ต้องทำให้เหมือนที่เขาบอกลดการ ส่งต่อ เชื้อโรคให้กันนะคะนะปิดแมสไว้ป้องกันตัวเองด้วยป้องกันคนอื่นด้วย ใส่แมสล้างมือ ใส่แมสตลอด ล้างมือบ่อยๆนะคะมันจะช่วยเราได้เนาะดูแลร่างกายให้แข็งแรงทำจิตใจให้ดีอารมณ์ให้ดีร่าเริงเบิกบานมีความสุขเพราะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่งนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ คลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ คนที่ได้ดู ได้ตื่นรู้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน้อยๆนะคะไม่ได้ว่ามีเงินมีทองมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุข มากขึ้นคุณอารมณ์ดีได้ เดี๋ยวสิ่งดีๆในชีวิตก็จะเข้ามาหาคุณเองนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ